สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ มาเริ่มดูดวงกันเลยค่ะ 6 ถ้วยนะคะ ราชินีถือถ้วย 1 ถ้วย แฮงแมนนะคะ เด็กถือดาบ 8 ดาบนะคะ อัศวินถือถ้วย 2 เหรียญนะคะ The Empress 4 ถ้วยนะคะ มาเริ่มดูกันที่พลังงานใบแรกกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีมีนในช่วงเดือนนี้ แม่หมอมองว่าตัวคุณเองอะเร็วๆนี้อาจจะมีการได้ติดต่อกับเพื่อนเก่าคนเก่าๆ หรือคนที่เคยคุยกันเก่าๆอะคนที่เคยมีมิตรภาพกันมาเก่าๆนะคะ อาจจะมีการได้ติดต่อกันหรือมีการได้กลับมาพบเจอกันใหม่ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองอาจจะคิดถึงความรู้สึก ในตอนเด็กหรือว่าคิดถึงเพื่อนเก่าๆ คิดถึงความสัมพันธ์อะไรที่มันมีความอบอุ่นในวัยเด็กนะคะ ทางด้านการเงินของชาวราศีมีนเนี่ยแม่หมอมองว่าในช่วงเดือนนี้ การเงินของคุณเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวนะคะ ถือว่ามีใช้จ่ายได้แบบชิลๆอ่ะ หรือถึงแม้ว่าใครบางคนเนี่ยที่กำลังคิดถึงอยากจะรอเงินก้อนกำลังรอกู้มีเกณฑ์ได้ตามที่คุณได้ตั้งใจเอาไว้นะคะ อาจจะมีการได้กู้ผ่านสำหรับคนที่ตั้งใจเอาไว้ว่าอยากจะกู้ซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยมีเกณฑ์ได้ตามที่คุณเนี่ยคิดหวังเอาไว้เลยนะสำหรับสภาพแวดล้อมทั่วไปในช่วงเดือนนี้ชาวราศีมีนนะคะแม่หมอมองว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนะค่อนข้างรู้สึก อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อยากจะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมอะไรใหม่ๆ หรือตัวคุณเองอะ อยากจะมีความสุขอยู่กับสิ่งข้างๆ สิ่งรอบตัวมากขึ้น ตัวคุณเองอะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีการ อยากจะปล่อยวางอะแม่หมอมองว่าในบางท่านนะสำหรับคุณที่คุณได้เจอเรื่องเครียดเรื่องกดดันหรือสิ่งต่างๆรอบตัวที่มันแบบค่อนข้างวุ่นวายใจอะเหมือนตัวคุณเองในช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่อยากจะปล่อยวางบางสิ่งบางอย่าง เหมือนพยายามทำใจให้สบายมากขึ้นอะทั้งๆที่ความเป็นจริงอะมันอาจจะเจอสภาวะแวดล้อมที่มันมีความกดดันความอึดอัดใจ เหมือนแบบคุณเองอะหาทางออกไม่ได้นะสำหรับบางท่านอะสภาวะแวดล้อมตอนเนี้ยมันเลยทำให้ตัวคุณเองอะเหมือน พยายามที่จะเอาธรรมะเข้าช่วยพยายามใจเย็นมากขึ้นพยายามทำตัวเองให้มีความสุขมากขึ้นในทุกๆวันน่ะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะสำหรับช่วงนี้ แต่ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้สำหรับ ชาวราศีมีนนะคะ แม่หมอมองว่า คุณจะตัดบางสิ่งบางอย่างออกไปจากชีวิตได้ โดยเฉพาะเกี่ยวกับบุคคลรอบตัว หรือว่าบุคคลที่ทำให้คุณเป็นทุกข์อะ เหมือนเร็วๆนี้คุณจะรู้สึกดีขึ้น หรือว่าตัวคุณเองอะจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ จะมีความเด็ดขาดมากขึ้นนะสำหรับบางท่าน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะสำหรับในตอนนี้ชาวราศีมีนแม่หมอมองว่า ตอนนี้เหมือนตัวคุณนะถ้าคุณเจอสิ่งที่ทำให้รู้สึกแย่ๆหรือสิ่งที่ไม่ดีคุณแบบเหมือนพร้อมที่จะเดินออกไป เหมือนแบบไม่ได้อยากอยู่ตรงนั้นอะแล้วก็พร้อมที่จะปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างลงด้วยนะ สำหรับการงานและความสำเร็จนะคะ การงานและความสำเร็จของชาวราศีมีนในตอนนี้ได้ไพ่ Six of Cups เนาะ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณกำลังรอคอยอยู่อะมันยังไม่ได้ตามที่คุณคิดหวังเอาไว้อะสี่ถ้วยอะ มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแล้วแหละมีการเสนองานให้กับคุณนะคะบางท่านที่กำลังรองานอยู่อะมันมีงานเข้ามาแต่ว่างานตรงนี้มันอาจจะยังไม่ตรงใจคุณซึ่งอาจจะยังไม่ใช่งานที่คุณรักคุณชอบสักเท่าไหร่มันเลยทำให้คุณค่อนข้างรู้สึกว่า คุณยังอยากที่จะเปลี่ยนแปลงหรือยังอยากที่จะ ทำอะไรใหม่ๆหรือว่าอยากที่จะรอคอยไปก่อนน่ะเพื่อให้ได้สิ่งที่คุณชอบจริงๆเพื่อให้ได้สิ่งที่คุณรักจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วว่าสำหรับคนที่กำลังรอคอยการงานอยู่อ่ะกำลังรอคอยการสอบเนี่ยแม่หมอมองว่ามีเกณฑ์สอบได้สอบผ่านได้นะโดยเฉพาะเกี่ยวกับราชการนะคะแต่ต้องใช้ความพยายามค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแต่โอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยมีแน่นอนแต่ว่ามันก็ยังต้องใช้ระยะเวลานะยังไม่ใช่ในเร็วๆนี้ยังไม่ใช่ภายในเดือนนี้ The Hangman เข้ามานะคะ มันเหมือนกับว่า สิ่งต่างๆที่คุณคิดเอาไว้อะก็ต้องรอคอยไปก่อนแต่ว่ามันมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอนนะ The Empress เข้ามาในตำแหน่งความสำเร็จของคุณเนี่ยแม่หมอเชื่อว่าในบางท่านนะอาจจะมีผู้ใหญ่ที่คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะคะซึ่งเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงกว่าคุณมีหน้าที่การงานดีฐานะดี เป็นผู้หญิงอ่ะจะดีมากนะถ้าใครมีหัวหน้างานหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่มีเส้นสายที่เป็นผู้หญิงอ่ะ จะช่วยเหลือสนับสนุนคุณดีมากในช่วงเวลานี้นะคะ สำหรับทางด้านความรักเนี่ยความรักในดวงคนโสดแม่หมอมองว่าตัวคุณเองอ่ะอาจจะ มีการได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะในช่วงเวลาเนี้ยแล้วก็มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนโสดคุณจะเจอคนถูกใจเขาคนนี้จะเป็นคนที่ลักษณะดีมากๆหน้าที่การงานดี หน้าตาดีหรือแม้แต่คารมการพูดคุยเนี่ยคือแบบทำให้คุณหลงได้เลยทีเดียวอะ เป็นคนที่รูปลักษณ์แบบดีมากๆอะ แล้วประกอบกับ The Emperor อะคือเป็นคนที่มีฐานะดีหน้าที่การงานที่สูงด้วยนะคะ สำหรับบางท่านเนี่ยคนโสดนะถ้าอยากที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เนี่ยในช่วงเดือนนี้เป็นแนวโน้มที่ดีมากๆที่คุณจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะคะหรือจะได้เจอคนถูกใจคนดีๆเข้ามานะคะ สำหรับคนมีคู่เนี่ยความรักในดวงคนมีคู่ในช่วงเดือนนี้แม่หมอมองว่าอาจจะไม่ค่อยมีความหวานให้กันสักเท่าไหร่นะ เป็นช่วงเวลาที่หันไปโฟกัสเกี่ยวกับการงานมากๆอ่ะ หันไปโฟกัสเกี่ยวกับการเติบโตในหน้าที่การงานกันมากๆนะคะในแต่ละท่านอ่ะ คือเหมือนต่างฝ่ายต่าง มุ่งหวังอะในตอนนี้คือแบบสปีดตัวเอง หันไปสนใจการงานมากกว่าแบบเติมความหวานให้กันอะ แม่หมอมองว่าสำหรับคนมีคู่เนี่ยช่วงเวลานี้ให้มันแบบเติมความหวานให้กันบ้างนะแต่สำหรับใครเนี่ยที่กำลังแบบรอคอยอยากจะมีบุตรมีลูกเนี่ย ในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์โดดเด่นนะคะเป็นช่วงที่ดีที่คุณน่ะ สำหรับคนที่กำลังรอคอยอยู่อะ ถ้าคุณอยากมีลูกมีบุตรเนี่ยจริงๆแล้วไปไหว้ขอพรน่ะ ให้แบบเจ้าแม่กวนอิมประทานจะดีมากคุณจะได้ตามพรที่คุณได้ขอไปนะมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสได้ตามที่หวังนะคะ สำหรับ ทางด้านสุขภาพเนี่ยสุขภาพของชาวราศีมีนนะ ในช่วงเดือนนี้แม่หมอมองว่าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรงดีนะคะแต่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่พอคุณรู้สึกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามามันก็อาจจะมีโรคบางอย่างที่คุณมองข้ามหรือคุณแบบ ไม่รู้หรือว่ามองไม่เห็นน่ะเข้ามาด้วยก็เป็นไปได้นะ The Devil เข้ามาในตำแหน่งสุขภาพของคุณนะแม่หมอมองว่ามันอาจจะเป็นเกี่ยวกับโรคเก่าๆโรคเวรโรคกรรมซะมากกว่านะ เรียกว่าเป็นโรคเวรโรคกรรมอะบางท่านมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เจอกับเจ้ากรรมนายเวรหรือเป็นโรคเก่าๆที่คุณแบบ ไม่คิดว่าจะเป็นอะ โรคที่แบบไม่น่าจะเป็นมันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นแล้วว่าสำหรับชาวราศีมีนในช่วงเดือนนี้นะคะ The Sun เข้ามาให้สบายใจหายห่วงได้ มันเหมือนกับว่าถ้ามีสิ่งไม่ดีหรือพลังงานไม่ดีเข้ามายุ่งเกี่ยวกับตัวคุณมันจะถูกเคลียร์ออกไป หรือในช่วงเวลานี้ถ้าคุณอยากจะให้แบบ สบายกายสบายใจจริงๆให้ไปไหว้พระขอพร ไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณหรือเทพเทวดาอารักษ์ประจำตัวของคุณให้ปกปักรักษาคุ้มครองแบบกันสิ่งไม่ดีออกไปเนาะแล้วชีวิตของคุณเนี่ยจะสว่างสดใสแบบรุ่งเรืองมาก สิ่งไม่ดีมันจะออกไปถูกเคลียร์ออกไปนะคะ มาดูไพ่สรุปกันนะไพ่สรุปในช่วงเดือนนี้อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมชาวราศีมีนบ้างนะคะ 10ถ้วยนะคะ The Empress 3ดาบนะคะ Judgment นะคะ The Devil นะคะ The Lover นะคะ สำหรับพลังงานไพ่สรุปในช่วงเดือนนี้แม่หมอมองว่าไพ่อาจจะกำลังบอกคุณนะคะ ว่าสิ่งต่างๆสิ่งที่ดีมันกำลัง จะเกิดขึ้นในเร็วๆวันนี้10ถ้วยมันคือความสุขความสมหวังการเต็มอิ่มการพบกับความสุขในชีวิตThe Empress เนี่ยแม่หมอมองว่าตัวคุณเองจะได้เจอกับความอุดมสมบูรณ์ ทั้งทางด้านการเงินการทองการใช้ชีวิตในช่วงเวลานี้มันจะดีมากๆแต่ว่าอย่างที่ ได้กล่าวไปในตอนแรกมันอาจจะมีการได้พบเจอกับคนที่เป็นแบบ toxic บ้างเนาะแต่ว่าคุณจะแบบหลุดพ้นมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องพบเจอกับคนคนนี้หรือว่าสิ่งไม่ดีแต่ว่าคุณจะหลุดพ้นได้นะคะหมั่นทำบุญทำกุศลเยอะๆสิ่งต่างๆเทวดาท่านจะ อวยพรจะปกปักรักษาคุณเองนะคะ The Devil The Lover เนี่ย จริงๆแล้วในช่วงเดือนนี้ ถ้าคนโสดคุณมีเกณฑ์ได้เจอคนถูกใจเนาะแต่ว่า ก็อยากจะให้ระมัดระวังสุดท้ายมันอาจจะมีการแบบลุ่มหลงกันด้วยรูปลักษณ์หน้าตาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้มันเหมือนกับคุณอาจจะเจอใครบางคนในช่วงเดือนนี้ที่พอคุณเห็นปุ๊บ คือคุณหลงเขาเลยอะอาจจะด้วยรูปลักษณ์หน้าตาโปรไฟล์ของเขาเนี่ยดีมากๆเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วอะ มันก็ยังต้องมีเหตุให้ระมัดระวังอยู่ว่า สุดท้ายแล้วคนที่เข้ามา ก็คืออาจจะโปรไฟล์ดีมากๆแต่ก็อยากจะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการที่เขามีใครบางคนอยู่ในความสัมพันธ์แล้วหรือเปล่านะคะสำหรับคนโสด สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอลาไปก่อนนะคะขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ